ปัญญาครับสนใจ
สวัสดีคนเลยนะคร
ก๋วยเตี๋ยวมาทำไม
ครับที่เป็นพลังบวกัครับ
บ
เงียบ
มากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคนวันนี้
กลุ่มเขาครับ หืม
กินอะไรเนี่ยครับ วันนี้หมูจุ่ม
อืม
หมูจุ่ม
หมูจุ่ม
หมูจุ่มแล้วก็
เมื่อเมื่อวานหมูกระทะวันนี้
จุ่มหมู
เตเบียมไปกินหมูกระทะหรือว่าเนี่ยไม่ได้กินข้าวจี
หมูจุ่ม จีเขาที
แมน
เฮ้ย
อยากกินข้าวดินะ
ตัวอ้วนเลยดิ
อยากกินเข่าวไหมไม่อยากคิดอยากกินเข่าว
ตัวอ้วนดิ
เลยเขาก็แบบพยายามแบบบ่พากินหลายอะนะ
อ๋อ
นางกระทนมาไว้
อืมเผ็ด
อืม
ใครใครพาเขากินหลายเขากินเองเด้อครูติ๋ว
เอ
เอื้อยอะเอื้อยอะบอกแล้วนะระวังนะเดี๋ยวครูติ๋วอะจะว่าเอานะอ้วนไปแล้วนะนะพี่นัทพูดเนาะ
อ เอ้ยเอ้ย
FC เนาะเขากินเองเนาะเขา
หลักฐานเมื่อกี้เนี่ย
อืม
กินเองเนาะเนาะเขากินเอง
อัน อันไก่กับเอามายื้อให้
เนาะ ใช่ไหมเนาะอีหยัง
เครื่องหมู
เครื่องหมูกับมายื้อให้
เครื่องหมู อ้วนไม่ได้
อุ้ย
อืม
อันเดียวเนี่ยนะอุ้
เอ้
ย
ย
โอ้ยเนาะ
เอาเอามาใส่อีกไงเนี่ย
นี่ครับคุณสมใจนะครับ
ฮะขยะ
คุณมะลิ
เอ็มผู้ใด
ขอบคุณมากเลยนะคะ
พาครับ
มาคะพี่เอ
มาค่
คุณมนทิ
สา
ะ
ตา
เข้าใจบ่
ผมหัวใจลำบวก
อืม
หูอะหู
ครับ
ด้วยนะ
บ่หู
ผมนะครับกดไลค์
คะสวัสดีทุก
อะหูบ่คัน
ห้าร้อย
คนเลยนะ
หูบ่
หกไลค์ครับ
คะสวัสดีทุก
ฮะ
อ๋อ
คนเลยนะคะ
ดังมากเลยไปละเออลีลาวันนะครับไอ้ง่ายไอ้ไอ้อะ
อ้วน แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ไม่ดังไม่ใช่พี่นัท
อืม
อืมนะ
ไม่ใช่เศร้า
เดือนธิดา
ถ้ามาช่องนี้ต้องเบาเสียง
มาเนี่ย
นะครับ
โทรศัพท์
คุณแอนนา
มันไม่ใช่ความผิดพี่นัท
เมนูครับสวัสดีครับ
เราเตรียมรับร่วมกันได้เด้อ
คุณอารอนสวัสดี
ใช่
คำชนะนะ
ครับคุณอารอนสวัสดีครับ
เอาเสียงโทรศัพท์ลงเด้อ
เอาโอ้อะ
อืม
พักแน่เอา
แล้วก็จะทักหม้อฝาหม้อแต่งเด้อ
ใส่เกลือพอดีนะอ่า
ไม่เกลือกลับมาแล้วครับ
กินข้าวโอ้
คุณ
อ่า
ยเกลือ
ปัญญาครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่
อ๋อพรุ่งนี้วันพ่อใส่เสื้อเหลืองเออ ใช่ใช่วันนี้พรุ่งนี้วัน
ใช่
คุณมี
ที่ห้า
เบียร์เบียร์
พ่อใส่เสื้อเหลืองไง
เบียร์จะใส่ขาวเหลือง
อืม
เสื้อเหลือง
เสือเงาเก่าแหละเอ้ยเอ้ย
มันหนาว
อืม
เสื้อแขนยาว
อืม
จุดจบอยู่ที่เสื้อแขนยาว
อืม อืม
กับโบไกลมาไหนอยดิก็ใกล้ๆเลย
ใส่แดง ใส่แดงดำใช่ไหมพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ก็ออกออกออกไปนี่ปุ๊บเขาต้องมุกออกต้องว่าอะไรกับเขาน่ะเลย เขาโคกซีพันอะไรกับออกไปปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเขาบานงานเลย
อืม อืมไปอืมไปทางที่ลุงพาเราไปไง
อืม
น่าจะทางนั่นแหละพี่
มาเกีย มาเกีย
ก็ใกล้อยู่นะ
ทางลัด ทางลัด
นี่ก็เพิ่งหูนะโอ้เบียร์อ้อมมาตักโดนไหม
อ้อมโลกใช่ไหม
อืม
อาบน้ำยัง
อ้อมอยู่
เดี๋ยวอาบตีห้าทีเดียว อาบไปแล้วรอบ
น่าจะไปอาบนะกินหนึ่งก็แบบนั้นนะ
อืม
ไม่ไปก็อาบตอนเช้า
อ๋อเมื่อใหม่แล้วพี่น้อง
อันนี้กระเบียร์ด้วยเนี่ยนั่นกระเจีย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องค่อยใหม่นะเบียร์นะ
นั่นนั่นแต่
เหรอ
พี่เพชรเปิดไฟ โอ้โห
มี
นี่ใหม่เลยเนี่ย
ไฟในห้องไหนเนี่ยเปลี่ยน
อืมจักแล้ว
คือว่าตีคือว่าตีใคร
บ่เปลี่ยนบรรยากาศบ่
คือว่าตีใคร
เปลี่ยนบรรยากาศ
ทำหยังกันนะเมื่อคืนนะ
ว่าได้ทำนอน
นั่นรับมีจริงๆเลยมันขึ้นนะ
โอ้ยเปลี่ยนแล้วขึ้นห้องแล้วเอ็ดเขาแล้วหนาวนอนปุ๊บผมแบบปุ๊บรับไปเลย
หนาวก็หนาว
หลับแล้ว
หนาวอืมกดทีได้
มันเริ่มอร่อยแล้วเพื่อนมันเริ่มนัวแล้ว
สวัสดีกันครับคุณจุ คุณป้อมจุธามาศคุณแก้วสวัสดีครับคุณแก้วสมใจลำบวก
นะ เอาเลย
สุกแล้วนะ
อืมของดีครับ
คุณมานิสาครับ
บรรยากาศหนาวๆ
คุณพิยาพร
อืม
แล้วร้อนแอบ
คุณ
ครับ
ประภา
ถึงนี้
คุณณพัฒ
ดันๆนะคะสองพันไลค์
นภัส
อือหือ
หน่อยนะคะ FC
ดาพัฒ
อาหารอร่อย
ผมสติ๊กเกอร์ให้ครับ
อืมเอาบ่เขาจีไปเอาจีนะมันห่อนนะเนี่ย
นั่งกัน
นั่นค่ะ
ผสมไข่ผสมไข่ผสมไข่
ไม่ไหว
ฮะ
โอ้ย มันคือไม่ค่ะ
ค่ะทุกคนค่ะมาค่ะมาค่ะ
อืมแซ่บ
ไฟมันแหง
อืมจีมันต้องมีไอใหม่นะถึงแซ่บ
โอ้ย มันก็ไม่โพดเขาจีเจ้า
ไฟมันแรง
อืม
นี่ระบาดขาวเองเลย
เฮ้ยไฟอ่ะ
หาพี่นกเร็ว
ฟิงไฟขักนะ
สุกแล้ว เดี๋ยวต้องไปรื้อเสื้อในตู้ ใส่สีอะไรดีล่ะ ขาวเลยเนาะ
ขาวแล้ว
ก็อย่าใส่สีเหลือง
ใส่สีแดง แดงกับดำได้ไหม
ก็อย่าใส่สี
มันมันมันเป็นแขนยาวคุณติ๋ว
อืมหายไปแล้ว
ผมใส่สีเหลืองขาว
เออฉันยาวแล้ว
ใช่บ้านล่ะ
อืมยังไงมันมีเสื้อแขนยาวมีตัวเดียว
เจ้าอย่าใส่สีขาวเด้อ
อืม
เดี๋ยวเจ้าจะเป็นชี
บอกใส่ได้ของงานบวช
ถือศีล
อืมกางเกงสีขาวหนูมีเหรอ FC
อืม
เหมือนที่ใส่กางเกงสีขาวเหมือนปะ
แต่กางเกงทั่วไปนั่นแหละ
อืม หลายเดี๋ยว
แม่นอย่าง
ใส่เสื้อให้มันเรียบร้อย
เออ อะไรนางหรอก
อืมแม่นยังหนอก
ให้นกฟังแหม่
นะ เขาวางสายแล้ว
อืม
คุยกันคุยกันจน
นะครับอร่อยครับ อร่อยครับ
คุยกันจนไลฟ์สดก็ไม่ทำ
อืม
อืมฮึ
อีหยังก็บอก
เนี่ยครับหกร้อยหกสิบสี่ครับ
นั่นไงบอกนก
ทำไม
ผมวางสายแล้ว
ใหม่ๆเข้ามามันเนาะ
โอ้ยังฟังอยู่ยังฟังอยู่
เหรอ ข้าวใหม่ปลามัน
อืม
เข้าไปประมาณ
ข้าวใหม่ปลามัน
อืม
อืม
เออเออใช่ใช่เดี๋ยวให้หนูใส่สีขาวมันบ่คือ
มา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 กินน้ำกัน ดีครับ พี่เลิฟๆครับสวัสดีครับ ผมใจสวัสดีครับ
ไอไอไอหานี่
อืม
ไอเอาเอสห้าวันอันไอไออะไรอยู่
อ่าไปบ่
เข้าใจไหม
เออ
ไปบ่
เข้าใจไหมไปปะ
ไม่เข้าใจ ไม่ไป
ตีภูอ่ะ
โน้
ไปไหมใจหน่อยนะไปปะเข้าใจปะ
บอกเราคุยโทรศัพท์อยู่
ไม่ไป
เอ้ย
ไม่ไป
ต้องวางสายก่อนไอ้ก็คือกัน
บังอืมเขา
อืม
อ๋อ
บ้านสายอะไรสดอยู่ เต็มเต็มเอฟซีไม่ไป
เอาทุกคนไปกินข้าวแล้วกันนะครับ
เรา ไม่ชอบเที่ยว
มาเด้อนี่ มีข้าวจี่ด้วย มีอันนี้ด้วย
เท่าไหร่นะไอ้นกพันสองว่ะ
นะไม่รู้อิ่มไหมล่ะ ได้กินข้าวแล้วทุกคนนะฮะ
เบอร์ดูราคาอีก
ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับผม
รู้ราคาโพด
สวัสดีครับ